มาครับซุ่มมาเต็มเต็มคำเลย วันนี้ได้น้ำจิ้มพร้อมครับ ผัก พร้อมวันนี้ นี่เลยครับทุกคนเรากระทะ ย่างนะครับ ใส่กับเตาแก๊สได้เลยครับ ย่างง่ายครับไม่ต้องดังดานยาก นี่ครับบางเฉียบ บ่มีติดกระทะครับผม นะครับพริกบ่มีติดกระทะเลยครับ โอ้ อย่างหอมๆเลยครับ ครับ เยี่ยมมากครับ โอ้ย ใช้ดีครับใช้ดีครับผม เด็ดมากเลยครับ โอ้ อย่างหอมๆเลยครับผม กระทะย่างดีครับผม เนี่ย เอาพริกหยวกลงย่างเลยนิดหน่อย ใส่ทานยากเลยครับผม ย่าง แซ่บเตาย่างครับ กดสั่งได้เลยครับ กลิ่นหอมชุ่ยเลย ครับเนาะเนี่ยครับกระทะ กระทะหมูย่างครับผมอ่าสีสันหน้าตา หอมแล้วฮะ มีปีกเข้าคือเก่าครับ เดี๋ยวเรามากินกันครับผม แซ่บครับ อ่ะมา นี่ครับ หมูย่างกับกระทะ ดีครับผมโอ้ยสุดยอดเลยกระทะ นี่ครับเจียวพร้อมเรียบร้อยโอ้ยห้อยเจียว เติมผักเข้าไป อืมอ่าครับ อืม อืม รสน้ำแกงหอย กระทะหมูย่างครับ โอ้ยเย็นไหมครับ โอ้ ย่างห่อนไว้แล้วก็ว่างเวลาออกมาเย็นไว้พร้อมอืม ดีครับ อืม อืมเห็ดย่าง อืม จัดจ้าครับเอาอีกคำหนึ่ง คำเบลอสุดท้ายใส่ครับผักใบเขียวหมักผักใบเขียวอ่ะ ขอคูณสาม หนึ่งสองขอคูณสามครับนะคูณสาม อืม นี่ครับ บนยัดเด้อ ขอกินแบบแบบแบบเรือ อืม อืม เยี่ยมครับ กดครับกดกด กดใส่คอมเมนต์กดกดไปเลยครับอืม ดีครับกระทะ